ขายเลย
มีร้านต้มแซ่บเนื้อนะ
ครับ
นะครับถุงละหกสิบบาทครับที่ตลาดนัด วัดหลักร้อย
ครับ
อ่านะครับทุกวัน
วันอังคารวัน
อังคารและวันศุกร์นะครับอ่าโอ้โหหอมเชียวคราวนี้
อร่อยครับรสเด็ดครับ เป็นไงบ้างเนี่ยนาง โอ้ยไปดูฝนแบบไรดีเลย ถ้าขนาดนี้ เจ็บยัง ผมจะอยู่นั่นน่ะเจ็ดวันเลย แต่ว่าลูกค้าเยอะ นานๆทีผมจะมานี่ วันอังคารในเดือนเนี่ยผมเพิ่งมา
อืม
ปกติวันเสาร์ทุกวันพุธ เนี่ยก็ลูกค้าสองหม้อนะ เลยไม่ต่อไฟเลย <laughs> มัน คนไม่ค่อยมี ครบทุกอย่างทั้งน้ำทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเนื้อ แซ่บๆรสจัดๆเลยนะครับ
หอมหอมเลย มีร้านต้มแซ่บป๋านัสนะ โอ้โห เออที่ตลาดวัดหลักร้อย
โอ้พี่ที่ไปเดินไหนวันอาทิตย์พี่เดินไหม
อ่าตลาดวัดหลักร้อยนะต้มแซ่บป๋านัส ถุงละ หกสิบบาท อ่า
มีทั้งน่องวัวมีทั้งทุกอย่างนะครับเนี่ย รสจัดไม่ต้องปรุงครับกินได้เลย
อืม
พี่ใส่ขมไหม ไม่ขมครับ ไม่ขมเนาะ
นี่ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบครับ
หกสิบบาท
พี่ช่องอะไรพี่ ไม่ต้องปรุงเลยครับ พี่ชิมก่อนไม่ต้องปรุงครับรสจะจัดพอดีเลย ครับ
มีร้านต้มแซ่บนะ ตลาดนัดวัดหลักร้อยนะครับมีถุงละหกสิบบาทนะ โอ้โหหอมเชียว มีทั้งขมและไม่ขมนะสั่งได้